สวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับทุกๆกำลังใจคือกำลังใจที่ดีให้ผมก้าวเดินต่อไปนำเสนอผลงานมาให้พี่น้องได้รับชม ติดตามรับชมภายในคลิปน้ำกันครับผม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุยมาถึงครับบ้านหนองแอกครับตำบลหนองผืออำเภอจตุรพักษ์พิมานครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเรียนรู้นะครับ ซึ่งผมก็ติดต่อเพิ่นมาทางฟาร์มนี่ถือว่า เป็นอีกฟาร์มหนึ่ง ที่น่าสนใจนะครับ การเตรียมการการทำโรงเรือนแล้วก็ สายพันธุ์ต่างๆถือว่าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆสามารถเบิ่งแล้วก็ คิดว่าน่าจะทำตาม ได้หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้อง บ่มากก็น้อยแล้วครับผม มาครับพี่น้องติดตามครับไปรับชมกันครับผม อ่าลองแนะนำเจ้าของจังน้อยนะครับผม
ครับผม อ่าชื่ออนุพงษ์เพื่อสินนะครับเป็น
ครับ
เจ้าของฟาร์มนะครับระเบียบฟาร์มแพะเนาะอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับ ครับ
ผู้เลี้ยงแพะแกะเมืองพรมของอำเภอจตุนะครับ
ครับผมครับผม
เนาะอันนี้ขอแนะนำหลายๆเวอร์ชันนะครับ
ได้ครับผม
คืออ่าของฟาร์มเราเนี่ยนะครับ ก็คือสิมีเลี้ยงทั้งแพะทั้งแกะนะครับ
ครับผม
พอพันธุ์เนี่ยก็คือใส่เป็นพอพันธุ์เลือดสูงแล้วก็เป็นพอพันธุ์เลือดลอยนะครับ
ครับผมครับผม
ทั้งแพะทั้งแกะ
อืมมีลองเห็นโซ่นี่คือแกะนะครับเด้อ
ครับโซนนี้จะเป็นโซนโซนเลี้ยงแกะครับแกะก็จะมีหลายๆสายพันธุ์เนาะครับ
ครับผม ครับผม
จะเป็นอ่าพอพันธุ์เป็น White Dorper นะครับแล้วก็
ครับ
Blackhead นะครับเป็น
อืม
Dorper หัวดำนะครับแล้วก็พวกแม่พันธุ์ผมจะใส่เป็นแม่พันธุ์สั้นตานะครับ
ครับ อื
แล้วก็เป็นลูกผสมสั้นตาแน่แล้วก็เป็นลูกผสมแกะพื้นเมืองครับ
ม ครับผมครับผม
เพราะว่า ถ้าใส่ลูกผสมเนี่ยมันสิทนจักหน่อยนะครับทนโรคนะครับเลี้ยงง่ายครับง่ายไวครับผมแต่ว่า
อืม
ข้อเสียของมันก็คือมันสิออกลูกส่วนหลายจะเป็นออกลูกตัวเดียวนะครับ
อื
การขยายพันธุ์อาจสิช้าจักหน่อย
ม
แต่ว่าอัตราการเจริญเติบโตน่ะมันโตเร็วนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็กินหญ้าตามบ้านเฮานะครับ แล้วก็
อืม
อ่าเพื่อมีพื้นที่เฮาก็ปรับหญ้าจากเป็นหญ้าที่มันเกิดตามท้องถิ่นเฮาก็เอาหญ้าที่มันมีโปรตีนสูงจักหน่อยนะครับเอามาปลูก
อืม ครับ อืม
เช่นแพงโกลาจังซี้ครับเฮาก็ปลูกให้มันมันเล่มกินก็ได้หรือว่าตัดเกี่ยวให้มันกินได้ครับ
ครับ ครับครับครับ ลักษณะการกินกับถือว่าง่ายๆคล้ายๆกับแพะอยู่นะครับเนาะ
กินคล้ายๆกันครับ
อืม
ตอนนี้คือให้เป็นข้าวโพดสับนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกก็เลยสต็อกสั่งสต็อกเป็นข้าวโพดสับมา
ครับผม อืมอืมอืมแม่นแม่น อืมอืมอืม
ไปใส่ตอนหน้าฝนนะครับ
อ่านี่แหละผมเห็นเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นจำแนกแต่ละสายพันธุ์ให้เบิ่งเนาะ อ่ะตัวที่บ่มีขนนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับผม
ตัวตัวนี้ขนนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์สั้นตาครับ
ซันต้านะครับ
ครับผมซานต้าอิเนสนะครับลักษณะขนมันก็คือเป็นลักษณะแบบขนเตียนขึ้นมาเลยนะครับช่วงแรกเกิดมามันอาจจะมีขนฟูจังหน่อยนะครับพอประมาณหกเดือนถึงเจ็ดเดือนมันก็สิปัดขนนะครับ
อืม อื ม ครับผม ตัวนี้นะครับ เด้อตัวตัวไล่ขนนี่ครับ
ครับผม ในเต็มที่ก็คือขนสิเตียนแบบนี้นะครับ
อืม สีดำกับ
นี่เป็นแม่พันธุ์
อันเดียวกันไหมครับผม
ตัวนั้นเป็นลูกผสมพื้นเมืองนะครับแต่ว่ามันสิออกเป็นทางสั้นตาหลายกว่า
อืม อ
มันก็เลยขนืเตียนนะครับ
มครับขนเตียนครับผมครับผม
ครับผม
อืม
ถ้าเป็นพื้นเมืองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้พื้นเมืองนะครับสีดำ
โอ้ตัวตัวสีน้ำตาลนะครับผมสีน้ำตาลอมดำนะครับอ๋อเป็นพื้นพื้นเมืองจากขนปุกปุ๋ยนะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้เป็นพื้นเมือง ครับขนสียาวหางสียาวนะครับ
อืม ครับผม
อีกชื่อหนึ่งเขาเกินว่าพม่าหางยาวนะครับหรือพื้นเมืองบ้านเฮานี่แหละนะครับ
โอ้ ครับผม อืมอืมอืมนะ
ตัวนี้นะครับพอพันธุ์พอพันธุ์ของฟาร์มนะครับ
พอพันธุ์
ลูกผสม
โอ
ด็อปเปอร์นะครับเป็น blackhead นะครับด็อปเปอร์หัวดำ
้ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ครับลักษณะ
อืม
ลักษณะพันธุ์มันก็คือหัวมันสีดำโตมันสีสีขาวนะครับ
นี่คือผู้ลักษณะของเพิ่นเลยเนาะ
แม่นครับ
อืม
ด็อปเปอร์มันจะมีสองสายคือ white Dorper คือขาวทั้งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น
อืม
เอ่อ blackhead เนาะด็อปเปอร์หัวดำครับอันนี้เป็นลูกผสมเลือดสูง
ครับ
ครับใส่พุ่มผงอยู่ตอนนี้ครับ
ตัวนั้นเนาะครับเนาะอ๋อพันธุ์หลักประจำฟาร์มเพิ่นน้องเฮ็ดอาชีพเกษตรกรการเลี้ยงอ่าพวกแพะพวกแกะนี่มามานานยังครับผม
ครับผมแม่นครับ เอ่ออันนี้เป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะปกติกับการรับราชการนะครับ
ครับ ครับ
เลี้ยงแพะมาประมาณเจ็ดแปดปีครับครับก็เริ่มเลี้ยงตอนแรกก็คือเริ่มจากประมาณอ่าตอนแรกมีแพะอยู่เจ็ดตัวนะครับซื้อซื้อเป็นแพะแม่แม่สาวมานะครับ
อืม ครับ อืม
ก็เลี้ยงอยู่เกือบปีนะครับจนกว่ามันสิผสมจนกว่ามันสิได้ลูกชุดแรกนะครับก็เกือบปี
อืม ครับ
ครับการเลี้ยงเรื่อยมาก็ค่อยๆซื้อเพิ่มเข้ามาครับซื้อเพิ่มเข้ามาแล้วก็ขายตัวผู้ออกไปนำนะครับ
อืม อืมอืม
คือแรกๆเนี่ยเราต้องลงทุนในเรื่องของอาหารนำนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงหลังๆมานี่พอแพะเราขายได้ตัวผู้เราขายสั่งกิโลได้ปุ๊บก็คือเอาเงินที่ขายได้อะมาซื้อพวกอาหารคือหมุนเวียนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ซื้อแม่พันธุ์เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม คือปีแรกที่ศึกษาแนวทางก่อนเนาะครับเนาะ
ครับที่แรกๆต้องศึกษาแนวทางก่อน
อ่า ให้ให้ศึกษาแนวทางจากแพทย์ก่อน
ครับ
อ่าน้องคิดว่าระยะหวังผลอีหลีเนาะของการเลี้ยงเลี้ยงพวกนี้ ใจเกิดผลเห็นทางแบบด้านเศรษฐกิจการเงินแก่เฮานี่เนาะ
ครับ
คิดว่าประมาณจักปีจากประสบการณ์เฮาเฮาคิดว่าจังจะเห็นผลครับผม
ถ้าเห็นผลเลยนะครับคือมันมีหลายช่วงนะครับผมว่าถ้าเห็นผลตามตามความความคิดผมนะครับคือพอแพะคลอดลูกมาชุดแรกปุ๊บนี่เราเห็นผลเลยคือว่ามันมีเงินเงินหมุนเวียนในครอบครัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อืม
คือบ่จำเป็นต้องมีขายปุ๊บบ่จำเป็นต้องมีเงินเก็บเลยนะครับคือเรามีเงินหมุนเวียนในครอบครัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมันก็เป็นเพิ่มเพิ่ม
ครับ อืม
cash flow ให้ให้ครอบครัวนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากสิเห็นเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีหลีก็คือต้องมีแพะหลายจักหน่อยนะครับประมาณสองสามปีนะครับ
อืม
คือเราเพิ่มแม่พันธุ์เรื่อยๆนะครับขายรุ่นตัวผู้ออกไปนะครับเก็บสะสมแม่พันธุ์ให้มันหลายๆนะครับแล้วก็
ครับผมครับผม อืม ครับ อืม
ประมาณจะหาหกสิบปีอาจจะเห็นเห็นเป็นเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นะครับและแรกๆก็คือเห็นเงินบ่เห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นลักษณะเงินทุนเงินหมุนเวียนนะครับในครอบครัว
อืม ครับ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 
ครับผม
เริ่มเริ่ม แรกๆปีใหม่ๆเขาเริ่มแรกๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตามพี่น้องเพิ่นบอก พามาเบิ่งอีกครับโซนนี้เป็นโซนน้องแพะน้องๆเนาะ
ครับโซนนี้เป็นโซนของแพะนะครับ
ครับ ครับ
คือใส่พื้นที่เดียวกันนะครับ
อืม
พื้นที่เฮาว่าหลายนะครับเฮาก็แบ่งโซนไปว่าโซนหนึ่งเป็นืแพะแยกแยกโซนกันโซนหนึ่งเป็นแกะนะครับเพื่อที่ว่าเวลา
อ มครับ
ถามว่าถ้าเลี้ยงร่วมกันได้บ่เลี้ยงร่วมกันได้นะครับแต่ว่าเวลาเฮาให้อาหาร แพะนี่มันมักสิมันดื้อนะครับมันมันสิซนเนาะ
อืม
มันมักสิซนแล้วแกะก็สิบ่ค่อยได้กินอาหารเต็มที่นะครับก็เลยแยกโซนนะครับว่าโซนนี้ให้แพะอยู่โซนนี้ให้แกะอยู่นะครับคือแกะมันสิกินเรียบร้อยกว่าแพะนะครับ
ครับ
อาหารคือกันนะครับแต่แกะกินเรียบร้อยกว่า
โอ
ก็เลยแยกเป็นโซนโซน้แพะมานะครับ
อันถ้าบางฟาร์มเพิ่นก็ร่วมก็ได้แต่ว่าแพะเพิ่นจะมักซนเนาะครับเนาะที่ผมเข้าใจเนาะ
แม่นครับมันมันซนครับผม
บางทีแกะแกะนี่เพิ่นจะซ่ากว่าแพะเนี่ย
ครับมันสิเชื่อง
การกินอาหารแล้วก็การได้เข้าถึงอาหารจะจะยากกว่าแพะเนาะครับเนาะถ้าร่วมกันเนาะเข้าใจเนาะถูกต้องเนาะครับเนาะ
ครับ ครับถูกครับ
อืม
แกะสิบ่ค่อยได้กินอาหารแต่ถ้าเราเลี้ยงร่วมกัน
อ่าละที่พี่เห็นเนาะ เป็นเป็นสายพันธุ์ใดครับสำหรับแพะเขา
ตัวนี้เป็นลูกผสมบอนะครับ
อืม
แล้วก็มีบอบอเลือดลอยอยู่สองตัวนะครับ
ครับครับครับ
ก็เป็นเป็นตัวที่ ยางมาเนี่ยคือเป็นพอพันธุ์เลือดลอยนะครับ
อื มตัวนี้สวยเลยครับ
แต่ตัวนี้อาจจะบ่ทันสมบูรณ์ครับปานใดเพราะว่าอาหารอาจจะบ่ทันถึงหรือว่ามันยังน้อยอยู่นะครับก็ต้องบำรุง
อืม เลือดร้อยเลยเนาะครับเนาะนี่เนาะ
นะครับครับ
อืมต้นตัวครับพี่น้อง ถือว่า อ่าแม่อาจจะเป็นลูกผสมอยู่แต่ว่าพ่อนี่เป็นเลือดร้อยนะครับทั้งฟาร์มมันใส่เลือดร้อย
ครับเรา ใส่พอลอยคุ้มครับเพราะว่าเราเราหวังรุ่นลูกเนาะ
อืม
พอเราใส่เลือดลอยคุ้มปุ๊บ
ครับ
แม่พันธุ์เป็นลูกผสมพอลูกออกมาน่ะมันสิใหญ่ไวนะครับ
อืม
แม่พันธุ์ก็สิใส่เป็นอาจจะเป็นแองโกผสมหรือว่าเป็นบอผสมพื้นเมืองผสมแบบเนี้ยครับ
อืม ครับครับครับ
ก็สิมีเลือดบอแหน่จักหน่อยนะครับ
โอ้นี่พ่อพันธุ์เป็นครับ นี่พ่อพันธุ์หลักจักตัวของเฮาเดียว
ของ แพะมีพอพันธุ์หลักตัวเดียวครับ
ของของฟาร์มเฮานะครับเนาะ
ครับผมใส่ตัวเดียวแต่ว่าแกเนี่ยมีสองตัว
อืม โอ้นี่ก็ ก็เป็นแนวทางที่ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะคอยศึกษาแบบน้องเพิ่นว่าเนาะอ่าแม่พันธุ์ถ้าเงินบ่หลายเนาะเกษตรกรผู้เลี้ยงใหม่ใส่ลูกผสมทั่วไปนี่ก็ก็
ใส่ลูกผสมทั่วไปก็ได้ครับ
ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมคือเราต้องเราต้องเบิ่งว่าเราเลี้ยงเลี้ยงแพะนี่
อืม
เราหวังหยังนะครับคือ้
โอ
คลอดคลอดลูกมาปุ๊บเราเราหวังสั่งกิโลขายบ่หรือว่าขายเป็นสายพันธุ์นะครับ
โอ้
สำหรับฟาร์มผมเนี่ยหรือว่าฟาร์มของเกษตรกรหลายๆรายที่อยู่ในกลุ่มนี่คือหวังขายขายเป็นสามกิโลนะครับ
อื
ขายลูกขุนชั่งกิโลจังซี่นะครับ
ม ของเฮา
ก็
ชัดเจนคือการเป็นลูกขุน
ครับผมก็เลยก็เลยใส่เป็นแม่พันธุ์เป็นลูกผสมแล้วก็
อืม
ใส่เป็นพอลอยคุ้มฝูงนะครับ
อ๋ออยู่ที่ประโยชน์เกษตรกร
ครับ
ผู้ผู้ที่นำไปสร้างรายได้ทางไหนเนาะครับเนาะแต่ว่าไปอย่างเขาต้องเลี้ยงเชิงลูกขุนมันมันตลาดมันเดินดีบ่หรือจังไดครับ
ครับผม ตลาดแพะเนื้อมันมันเดินดีครับแล้วก็
อืม
ราคาหรือว่าซื้อมาขายไปมันคล่องนะครับตลาดมันคล่อง
โอ
เนาะราคาบ่แพงนะครับ
้ อืม
ตอนนี้ก็อยู่ละละโลละร้อยร้อยสามสิบนะครับณณตอนนี้นะครับคือมันก็ผันผวนตามตามตลาด
อืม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 ครับผม ครับครับครับ
สำหรับแกะนี่ปกติก็สิอยู่ราคาโลละร้อยแต่ว่าช่วงนี้คือช่วงโควิดนะครับเนาะ
ครับ ครับ
มันเพิ่งผ่านมาแล้วก็ตลาดแกะยังบ่ทันได้บูมตอนนี้มันสิลดราคาลงมาอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาทสำหรับราคาแกะนะครับสามกิโลเนาะ
โอ้ ครับ ครับครับครับ
อันนี้เขาหมายถึงแกะผูนะครับแกะผูแกะผูกันเนาะ
ครับผม อ่าอ่า
ถ้าเป็นตัวแมนเนี่ยก็คือจะขายเป็นลักษณะของ อ่ เป็นสายพันธุ์นะครับขายเป็นแม่พันธุ์ไปให้เกษตรกรรายอื่นนะครับ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าเราใส่พอร้อยคุ้มแล้วปุ๊บรุ่นลูกมันออกมาเนี่ยคือมันสิเป็นอย่างต่ำคือลักษณะเป็นเลือดห้าสิบเลือดห้าสิบคือว่าเราใส่พอร้อยออกมาแล้วผสมกับลูกพื้นเมืองนะครับมันก็สิได้เลือดห้าสิบออกมาแล้วก็
ครับครับ ครับ โอ้โอ้ครับครับ
อ่าเลือดห้าสิบเนี่ยคือเราส่งต่อให้ให้เกษตรกรน่ะไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ
ครับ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 อืมแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับราคามันก็สิต้นทุนมันสิถูกนะครับ
ครับผมครับผมอืม
มันก็สิบ่บ่คือเลือดร้อยถ้าเลือดร้อยก็คือลักษณะเป็นขายสายพันธุ์แท้ไปจังซี้นะครับราคามันก็สิสูง
อืมอืม ลงขึ้นมา
เกษตรกรรายใหม่อาจสิอาจสิเข้าบ่ถึงนะครับหรือว่าบ่ทันได้กล้าลงทุนเนาะ
ครับครับครับ ครับผมอืม
แรกๆก็แนะนำเป็นลูกผสมไปก่อนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ถ้ามีเงินทุนหรือว่าเราเลี้ยงเลี้ยงได้นะครับเลี้ยงได้คือว่าเลี้ยงแล้วมันรอดเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับอันนี้เราจังเล่นเลือดร้อยได้
อืม ครับครับ
นะครับแต่ว่าตลาดมันก็สิต่างกันนะครับ
อืมอืม
ก็สิเป็นตลาดสายพันธุ์แต่เป็นเลือดร้อย
ครับผมครับผม
ครับผม
อืมมันมันกับมีสองอย่างดังที่น้องมันบอก
ครับ
คือว่าจะเอาเป็นสร้างประโยชน์อ่าขายสายพันธุ์หรือจะเฮ็ดเป็นลูกขุนเนาะแต่ละฟาร์มบ่คือกันก็
ครับ จะขายสายพันธุ์หรือขายเนื้อลูกขุน
อืมอืมเออถูกต้องครับเออสายพันธุ์หรือขายเป็นเนื้อเนาะครับเนาะโอเคเอานี่ละเห็นสองอย่างนี่น้องเพิ่นสรุป
นะครับสองอย่าง
อ่ารายได้จากเอาชัดเจนเอาเป็นแพะก่อนเนาะน้องเนาะ
ครับผม
มันเพิ่น อ่าคิดเป็นรอบหรือจังไดครับผมนี่
เอ่อแต่ละรอบนี่คือ ของของของฟาร์มผมนะครับเนาะแต่ละรอบนี่คือเราเขามีขายออกไปประมาณหาหนึ่งสิบตัวแต่ละรอบนะครับแล้วก็ปีหนึ่งก็จะอยู่ราวๆประมาณสองถึงสามเทื่อนะครับที่เราขายออกไป
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ก็ ก่อนหน้านี้มันก็ราคาดีอยู่นะครับร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปนี่แหละนะครับก็ตกอยู่ปีละราวประมาณ
อืม อืม
แสนกว่าๆนะ
อืมอืมชัดเจนก็อยู่ที่จำนวนแพะน้ำเนาะครับเนาะ
ครับผมอันนี้อันนี้คือรายได้เนาะแต่ว่าก็
อ่า อ่าอันนี้
อย่าลืมว่าเราก็มีรายจ่าย
อ่า
ทุกเดือนคือกันนะครับ
ครับครับครับ
ที่แรกๆที่ผมผมแนะนำไปช่วงต้นก็คือว่ามันสิเป็น cash flow เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับของของฟาร์มแล้วก็ของครอบครัวนำ
อื มครับ ครับครับครับ
นะครับ
ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับเนาะอืมก็รวมๆไปฟังคร่าวๆ
ครับผม ครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณ อ่า
อ่าสองสามแสนประมาณนี้แหละครับทั้งทั้งแพะทั้งแกะร่วมกันนะครับ
อ่า โอเคโอเคครับรวมทั้งแพะทั้งแกะเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืมมันรวมไปฟังชัดเจนต่อไปไปเบิ่งการเตรียมการ อ่าสีแนะนำพี่น้องเอาเป็นโรงเรือนก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะ
ครับ
โรงเรือน อ่าสำหรับการเฮ็ดโรงเรือนเนาะ อ่าสำหรับเกษตรกรเนาะน้องพี่ถามให้แทนเกษตรกรเนาะสำหรับผู้คิดจะเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
ประมาณเงินทุนเริ่มแรกเนาะครับเนาะ น้องคิดว่า เอาขั้นต่ำสุดแล้วเนาะน้องเนาะ
ครับ
ที่เขาจะสามารถเลี้ยงแพะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าเงินทุนนะครับถ้าลงทุนอันนี้แยกเป็นคอกก่อนนะครับ
ครับผม
ลงทุนคอกเริ่มแรกเนี่ยผมยกตัวอย่างของผมแล้วกันเนาะ
อืม
ลองแต่ พี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ลองลองลองเบิ่งว่าของเฮาเหมาะสมกับแบบใดนะครับ
ครับผมครับผม
ของผมนี่คือตอนแรกเนี่ยลงทุนคอกเนี่ยประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ
อื
เป็นคอกอ่าคล้ายๆกับว่าเป็นเพิงนะครับเฮ็ดเป็นเพิงเนาะ
ม ครับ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 
เป็นเพิงแล้วก็ยกพื้นสูงนะครับสูงประมาณ
ครับ
เอวนี่แหละครับก็เลยสูงขึ้นมาประมาณระดับเอวนี่
ครับ
เนาะลงทุนคอกประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็ล้อมเฮ็ดรั้วรอบขอบชิดนี่แหละครับคล้ายๆกับลักษณะแบบนี้แหละ
ครับ
ครับแต่ว่า
ผมอ่า
อันนี้อาจจะขยายง่ายจักหน่อยนะครับ ช่วง
พี่น้องเห็นเห็นภาพมันจังน้อยนะครับเนาะอ่าผมหลายชีพผมก็ถ่ายเบิ่งแล้วนี่แหละครับ
อ่าครับผม ครับ ก็สิได้คอกหมื่นหนึ่งสิได้อยู่ประมาณคอกหกคูณสามเมตรนะครับ
อื ม
แล้วก็เงินทุนที่เฮาเฮาสิลงทุนโตแพเนี่ยก็คืออยู่ ประมาณสองหมื่นนะครับ
ครับครับ
สองหมื่นเนี่ยคือเป็นแพสาวนะครับ
อืมอืมอืม
ซื้อแพสาวมาตัวละสามพันเนี่ยก็สิได้อยู่ประมาณเจ็ดตัวอันเนี้ย
ครับ ครับ
ช่วงแรกที่ผมลงทุนไปนะครับคือประมาณเทิงแพะสองหมื่นแล้วก็คอกหมื่นหนึ่งก็เป็นสามหมื่นลงทุนตอนแรกนะครับก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ
อืม อืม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 
อันนี้ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ที่เฮาสิซื้อหรือว่าแพะที่เฮาสินำเข้ามาว่าเฮาสิซื้อลักษณะแบบใดนะครับซื้อเป็นแพะสาวหรือว่าซื้อเป็นแม่อุ้มท้องมานะครับ
โอ้ ครับ อืมอืมอืม
ถ้าแม่อุ้มท้องก็อีกเรทราคาหนึ่ง
ครับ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 
นะครับ แม่อุ้มท้องก็อยู่ราวๆประมาณห้าถึงหกพัน
ครับ
นะครับ เป็นลูกผสม
ครับ ครับครับผม
นะครับ
อ่าพี่น้องครับ
ก็สิอยู่ราวๆนี่ครับ
เบิ่งเบิ่งเงินเฮาก่อนแล้วก็จังจังเบิ่งแนวทางเนาะ
ครับก็ก็เบิ่งเบิ่งเงินในกระเป๋าเฮาก่อนครับว่าเฮามีเงินหลายปานใดนะครับเฮาพอจะลงทุนได้ระดับไหนแล้วก็
ว่า <laughs> ครับผมครับผม อ่า
อ่า จำนวนแม่พันธุ์ที่เฮาลงมาเนี่ยเฮามีอาหารเนี่ยมันเพียงพอบ่นะ
อ่า
อาหารนี่คือถ้าเกิดว่าเฮามีอยู่ใกล้แหล่งธรรมชาติเนาะครับแหล่งธรรมชาติก็คือตามป่าตามคลองจังซี่นะครับ
อืม โอ
มันมีกฐินมีหยังพอตัด้ให้แพะกินตลอดปีบ่นะครับ
พื้นที่พื้นที่ที่เฮาอยู่เนาะภูมิประเทศที่เฮาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีเฮามีพื้นที่ของเฮาเองเนี่ยที่สามารถที่สิปลูกหญ้าให้แพะกินได้ตลอดเวลาบ่
อ่าไปเฮาตามไปเบิ่งเนาะครับของน้องเพิ่นครับผมอ่านี่คืออ่าเป็นแปลงหญ้าปลูกของเพิ่นเนาะเป็น
นะครับ ต้องต้องเบิ่ง ครับ อันนี้เป็นแปลงหญ้าแปลงหญ้าแพงโกลานะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ตัดหลายรอบแล้วนะครับ
อืม ครับครับครับ
ปีหนึ่งผมสิตัดอยู่ประมาณห้าหกเทื่อนะครับสองสามเดือนก็ยาวแล้ว
อืม ครับ
คืออันนี้เป็นปล่อยเล็มแปลงก็ได้นะครับหรือว่าเฮาสิตัดให้มันกินสดก็ได้นะครับแต่ว่าตรงบ่มีน้ำต้องบ่เปียกนะครับเนาะช่วงตัด
ครับ อืม เป็นแปลงปล่อยก็ได้เนาะครับเนาะ
เป็นแปลงปล่อยได้ครับ
โอ้
ครับ
หญ้า
อันนี้ผมก็ล้อมล้อมรั้วไว้ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยกินตลอดตลอดมื้อเลย
โอ้
พอมันกินอิ่มปุ๊บมันก็เข้าคอกของมันเองนะครับ
มันก็ ดังที่น้องเพิ่นบอกอยู่นำภูมิประเทศเฮาเนี่ยว่ามันมันแต่ว่าแถวแถวบ้านเฮาก็สิมีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นแน่อยู่เนาะ
ครับแถวบ้านเฮาก็เป็นหญ้าตามทุ่งนาเนาะครับบ้านเฮาเป็นเกษตรกรรมเนาะ
อ่า อ่าผักกฐินผักเกษตรแน่แม่นบ่ครับอืมแล้วก็
ครับ ก็ปลูกหญ้าได้หลายอย่าง
ถ้าให้ดีมีพื้นที่ก็คือน้องเพิ่นแนะนำเนาะน้องเนาะ
ครับ
ปลูกไว้ จะดีเนาะครับเนาะ
ครับผม คือสิเลี้ยงแพะนี่เฮามีเงินทุนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มี อ่า ในเรื่องของกำลังคนนะครับ
อืม
คนในครอบครัวเฮานะครับเขา
ครับครับ
เขาเห็นดีนำบ่กับการที่ว่าเฮาสิเลี้ยงแพะนะครับ
อืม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 ครับครับ
มันสิมีเคสที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อเข้ามาปุ๊บครอบครัวบ่ได้เห็นบ่ได้อยากเลี้ยงนำจังซี้นะครับก็สิมีปัญหาเรื่อง
อ่า แม่นแม่น
เรื่องการเลี้ยงนะครับเนาะ
<laughs> อันนี้สำคัญ
ครับต้องเลี้ยงครับผมเพราะว่าเขาซื้อเข้ามาปุ๊บมันเป็นต้นทุนแล้ว
สำคัญเนาะ อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าบ่เลี้ยงหรือว่าซื้อมาปุ๊บเดือนเดียวบ่มีคนเลี้ยงขายถิ้มเนี่ย เราต้องขายขาดทุนนะครับบ่ได้กำไรแน่นอน
อ่าคุยกันให้เคลียร์กันในครอบครัวซะก่อน
เนาะ อ่าต้องต้องเคลียร์กันก่อนนะครับที่เนาะครับมันก็สิมีในเรื่องของเงินทุนนะครับที่เราสิซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เรื่องของกำลังคน
อ่า ครับ อืม
คนในครอบครัวนะครับถ้าเขาเห็นดีเห็นงามนำก็อาจจะเริ่มเลี้ยงได้นะครับ
ครับ ครับ
นอกจากสองอย่างนี้แล้วนะครับเรื่องอาหาร
ครับ
นะครับเรื่องอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
เฮาบ่มีอาหารเนี่ยแพะมันกินทุกมื้อนะครับก็คือคนเฮานี่แหละเช้าแลงเช้าแลงเนาะครับเฮาบ่มีแหล่งอาหารที่เพียงพอเนี่ย
ครับผมครับผม ครับ
ก็สิติดปัญหา
ครับ
คือเราต้องซื้ออาหารให้แพะ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเรามีปลูกหญ้าเองนะครับหรือว่าหาอาหารตามธรรมชาติได้เนี่ย
ครับ
มันก็สิลดต้นทุนของเราไปหลายนะครับ
อืม
ก็มีสามอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือ มือใหม่นะครับอันนี้สิแนะนำเลยว่าหาความรู้ซะก่อนนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้มันก็มี หลายๆช่องทางเนาะครับทางโซเชียลก็มีนะครับทางเฟซบุ๊ก
ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็หาความรู้ได้นะครับ
ครับผม
หรือว่าถ้าสิเป็นอ่าสถานที่ต่างๆโรงเรียนมหาลัยหรือว่ากลุ่มเกษตรกรที่เพิ่นจัดอบรมนะครับในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเลี้ยงหรือว่าการดูแลรักษาแพะการให้ยาจั่งซี้ครับ
ครับ ครับ
แนะนำให้เข้าไปอบรมก่อนนะครับแล้วก็มาเบิ่งความพร้อมของเราอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮ้ยเราเราพร้อมที่สิเราพร้อมสิลงทุนบ่นะครับความรู้เราเพียงพอในการดูแลเบื้องเบื้องเบื้องต้นบ่นะครับบ่จำเป็นต้องเฮ็ดได้คือปศุสัตว์นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
คือแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยแพ้เจ็บไข้ได้ป่วยมาเราดูแลมันได้ช่วงแรกนะครับ
อืมอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญปัจจัยหลักๆของของความสำเร็จในการเลี้ยงนะครับสำหรับมือใหม่นำนะครับ
อ่ะถือว่ามือนี่กับข้อมูลก็ถือว่าชัดเจน พอสมควรนะครับเนาะให้พี่น้องได้มาศึกษาอาจจะเบิ่งคลิปผมอยู่
ครับผม
เนาะสนใจก็ อ่าจำที่น้องเพิ่นแนะนำหรือ ได้น้องเพิ่นติดเบอร์โทรไว้ล่ะครับเอาน้องติดเบอร์โทรเข้าไปนะครับผม
เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม สองสอง
ครับ
แปด เก้า เจ็ด สาม หก
อ่า
นะครับหรือว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับระเบียบฟาร์มแพะ
ครับ อืมครับ
ครับผมฝากฝากเพจไว้นะครับ
อ่าอ่าก็ฝากให้น้องเพิ่นนำ ก็ขอบคุณน้อง หยังก็คือครับซื้อผม
อนุพงศ์ครับ
พานุพงศ์นะครับเนาะ
อนุพงศ์
อนุพงศ์ครับที่ไม่ความรู้
ครับผม
เอาเป็นว่าพี่น้องอยากเห็นภาพจริงๆเข้าไปในเพจเพิ่นก็ได้
ครับ
อ่าเพิ่นก็ลงเปิดเปิดพิธีไว้อยู่ใน Facebook ก็มี
ครับผม
อ่าหลังจากผู้เบิ่งคลิปแล้วยังยังบ่เข้าใจหรือจะมาสถานที่หมองนี้เลยก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับเรียนเชิญครับดีดีครับ
อ่า ยินดีให้คำแนะนำ
ครับผม
อ่าดังที่ผมมานี่แหละผมกลับมา ถือว่ามาศึกษาคือกันละผมออกหาไทยแต่ละหม่องก็ได้ข้อมูล แต่ละฟาร์มไม่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแนวทางการเลี้ยงแต่ละฟาร์มอาจจะบ่คือกันนะครับเนาะอาจจะผิดไปแต่ก็บ่บ่ไกลกันครับอาจจะนิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็เป็นหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องได้ศึกษาไปนำกัน
ครับผม
อ่ามื้อนี้ก็ขอบคุณระเบียบฟาร์มแพะเนาะครับเนาะหลายๆครับเพิ่นมาให้ความรู้ถือว่าให้เครดิตเพิ่นทั้งฟาร์มเพิ่นล่ะครับ อ่าจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ